ออกก่อนงั้นนะ ดอกนี่ทุกคนเลย เฮ้ย ดอกบักใหญ่เลยทุกคนนี่ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาหาเก็บเห็ดเนื้อไก่เนาะ ทุกคน ก็มีอีกคือเก่า ยายมินนึกว่ามันกี่เบิดแล้วทุกคน วันนี้ก็มาเลาะคลองน้ำ ร้อนร้อน อากาศร้อน ก็เลยมาเจอเห็ดอีกทุกคนเนาะ เรามาดูเห็ดกันเลยพี่น้อง มา มา มาดูเห็ดกันทุกคน มา หลายคักทุกคน นี่ทุกคน เห็ด นี่ อันนี้รู้สึกว่าจีดอกบางไปหน่อยนึงทุกคนเนาะ นี่ กำลังแซ่บแบบนี้ก็ได้ นี่ทุกคน โอ้ย งาม งามงามทุกคนเลย โอ้ย นู่นทุกคน โอ้ย เสียดาย เก็บเอาคือเก่า มาเก็บแต่ว่าเห็นหลายอยู่ทุกคน แต่ว่ารอยเขาตัดไปเบิดแล้วเนาะ เขาก็มาบ่ค่อยทันดอกทุกคน คนเยอรมันเขาก็กินคือกันทุกคน นี่ งามๆ นู่นทุกคน อุ้ย งามคัก มันกอหนึ่งกอหนึ่งมันอันใหญ่เนาะทุกคน มันก็เต็มตะกร้าไวเนาะทุกคน นี่ นี่ แล้วจิเต็มตะกร้ายายมินแล้ว มา เราไปเก็บทางนี้อีก มา ตามมาทุกคนมา นี่งามๆ นี่ อุ้ย ตรงนี้ดอกงามๆ ทุกคนเลย นี่ อุ้ย อ่อนซ้อนคัก อ่อนซ้อนแน่ เห็ดก็ได้ บางปีก็ออก บางปีก็บ่ออกดอกทุกคนเลย ปีนี้ก็พอได้กินอยู่ นี่ พอได้กินอยู่ ก็ยังว่าปีนี้ยังว่าเห็ดออกไหม นี่ดอกน้อยๆ เอาไว้ก่อนทุกคน เอาอันนี้ออกก่อนงั้นนะ ดอกนี่ทุกคนเลย เฮ้ย ดอกบักใหญ่เลยทุกคนนี่ นู่น ดอกงามคัก นู่น เนาะ เต็มตะกร้ายายมิ้นคือเก่าทุกคนเอ้ย ดอกนี่เลยจิใส่ตะกร้าบ่ได้ทุกคน จิใส่แบบไหนล่ะทีนี้ เอา เออ นี่เอา เต็มตะกร้าเลยทุกคนเอ้ย นู่น <laughs> เต็มตะกร้านู่นทุกคน บ่มีตรงใส่เลย เห็ดตรงนี้ก็มีแต่ดอกงามๆ ทุกคน เก็บขอนเดียวก็ได้เป็นกะต่าแล้ว ดูแม่เหีย หลายๆ โอ้ยเนาะทุกคน อ่อนซ้อนเนาะ ดอกนี่เนาะ งาม นู่น แต่เอาไปผัดทุกคน เอาไปผัดคือเนื้อไก่นี่ เนาะทุกคน นู่น หลายคักเนาะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อทุกคน ขอบใจหลายๆ ที่เข้ามารับชมยายมิ้นเนาะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เนาะทุกคน บ๊ายบายทุกคน บาย